สี่คนด้วยกัน เริ่มจากผู้เข้าแข่งขันหมายเลขหนึ่ง มีความเชี่ยวชำนาญเรื่องการต่อสู้แบบมวยปล้ำ
เขาเป็นอะไร
ดูแล้วก็รู้คล้ายๆซูโม่นิดหน่อย แต่ถ้าดูทรงผมนี้จะคล้ายๆเพิ่งสึกมา คนที่สองมีความชำนาญเรื่องการต่อสู้แบบเทควันโดเกาหลี
ย่าย่า ย่า
นี่ คนนี้เขาไม่ค่อยรักปู่เท่าไหร่
ทำไม
เขาร้องแต่ย่าย่าย่าอ๋อเรียก
บ้า ไม่ใช่ คือคำอุทานของเขา
อ๋อนึกว่าเขาเรียกเขาคิดถึง
ไม่ได้เรียก
คนที่สามดูจากชุดแล้วก็รู้ว่าเป็นแม่ค้าขายขนมจีน
จะบ้าเหรอ
เขาเป็นผู้เชี่ยวชาญชำนาญเรื่องกังฟูหรือมวยจีนนั่นเอง
โอ้โห
โชว์สิลูก
ย่าย่า ย่า
เออ สุดท้ายด้วยพลังเต่าสถานฟ้าเขาบอกว่าย่าย่าย่า
ยากไม่ใช่ มีใครให้เขากินข้าวหรือยัง
ดีแล้วเขาตัวเล็กเพราะเขาฝึกหนัก
อ๋อ
ส่วนคนที่สี่ชายคนนี้มีความสามารถเรื่องเพลงดาบ
ย่าย่าย่า
อย่าอย่าอย่าหลุดมือมานะ
ฮะ
ฮะ
เมื่อกี้เขาทำอะไรกับมือเขา
ตัดเล็บ
โอ้
แสดงว่าเขาใช้ดาบเชี่ยวชำนาญจนแบบว่าสามารถตัดเล็บได้ด้วยแบบชึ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 บ
สุดยอด
ดูดีๆ นิ้วยังครบอยู่หรือเปล่า ครบอยู่ พระราชาดูแล้วก็เออ มีความเก่งกล้าสามารถทุกคน แต่ยังตัดสินใจไม่ได้ว่าจะเลือกคนไหนดี ก็เลยตรัสออกมาว่า
เอาล่ะ พวกเจ้ามีฝีมือกันทุกคน
อืม
รอบนี้คือรอบตอบคำถาม และคำถามที่ข้าจะถามพวกเจ้านั้นก็คือ พวกเจ้าจะเรียกค่าตัววันละเท่าไหร่อ่ะ
นึกว่ามันจะถามประลองปัญญา
เกี่ยวอะไรกันเนี่ย
เอาเพราะว่าเขาก็ต้องเป็นคนจ่ายเงินเดือน เขาก็ต้องอยากรู้ว่าใครค่าตัวแพงค่าตัวถูกยังไง
อ๋อ
อืม ว่าไงลูก
ขอบคุณสำหรับคำถามไหมค่ะ
โอ้ยตอบเป็นนางงามเลย
โอ้โห
ข้าพเจ้าวันละแปดสิบเหรียญทอง
โอ้โห
แปดสิบเหรียญทอง
สำหรับข้าพเจ้าที่เป็นมืออาชีพมากว่าสิบปี
อืม
ข้าพเจ้าต้องการวันละหนึ่งร้อยเหรียญทอง
โอ้ ร้อยเหรียญทองต่อวัน
ส่วนตัวข้าพเจ้านั้นเคยได้เหรียญทองโอลิมปิกมาจากลอนดอนเกม
ว้าว
โอ้
ค่าตัวของข้าพเจ้ามีเรทมาตรฐานอยู่ที่วันละ สองบาทเอ้ย
เฮ้ย
วันละสองบาท
วันละสองบาท
แล้วมันบอกว่ามันได้เหรียญทองโอลิมปิก
ยังไงเนี่ย
มักน้อยนะเอาวันละสองบาท ท่านสุดท้ายว่ายังไง
ความจงรักภักดี และชีวิต ที่ข้าพเจ้าจะถวายแด่พระองค์ ไม่สามารถประเมินมูลค่าได้ ข้าพเจ้าจึงต้องการค่าจ้างวันละหนึ่งพันเหรียญทอง
แพงอ่ะ
เรียกแพงเกินไปหรือเปล่า
พระราชาว่าไง
การตีราคาสูงเช่นนี้คงต้องมีดีคุ้มราคาแก่ของตัวเองเป็นแน่แท้
ใช่
ไม่เกี่ยว
อ้าว
อย่าไปยุ่งเขา
ข้าขอประกาศว่าข้าเลือกวีรพลเป็นองครักษ์ข้างกายข้าณบัดนาว
โอ้